ต้องกล้องนี้สิหันไปหันมา
สวัสดีครับ Daniel_Bota-P ครับ
สวัสดีค่ะ
คุยหลังวิ่ง EP 7 นะ ทำอย่างต่อเนื่อง วันนี้มีเรื่อง จะเรียกว่าพิเศษนิดนึง
สวัสดีค่ะ
เจอ ผู้แข็งแกร่ง ในปัตตภีครับ
อ่า
วันนี้มาวิ่งที่สวนรถไฟ อาจารย์ชัชชาติ ผู้ว่ากทม ได้มีโอกาสถ่ายรูปกับท่าน แล้วก็ถ่ายวิดีโอ ท่าน
ทักทายทางช่อง Facebook ด้วยค่ะ
สวัสดีครับแดเนียลโบตพีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะในช่อง Facebook นะคะ
ถ่ายคู่กันเพราะว่าวันนี้ โอกาสดีครับมาวิ่งตามปกติ แต่เจอผู้แข็งแกร่งในปัตตภี
ก็คือท่านผู้ว่าของเรา
ท่านผู้ว่าชัชชาติ
ค่ะ
ท่านเริ่มต้นทักทาย ท่านมาตั้งแต่ตี 5แล้วครับ แต่เราเพิ่งมีภารกิจไปส่งลูกเรียนพิเศษแล้ว
เด็กๆอืม
แล้วเพิ่งมา เรามาเจอท่าน ท่านก็บอกว่า มา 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 มาวิ่งกันพร้อมกัน ขอถ่ายรูปกับท่าน
อืม
เดี๋ยวให้คุณตั้นเอารูปมาโชว์ให้ดูหน่อยที ให้เห็นว่าจะถ่ายกับท่านจริงๆ เดี๋ยวจะหาว่ามโนขึ้นมา
สักครู่สักครู่
กำลังใจที่ได้ออกกำลังกายกำลังใจที่อยากจะมาวิ่ง มาเพียบครับ พอขนาดท่านมาทำงานนะท่านก็ยังมาวิ่งให้เห็น แล้วเราล่ะมาออกกำลังกายแท้ๆเราจะไม่วิ่งหรอ เราไม่ใช่ออกกำลังกายแล้วหรอ นะครับ
จะบอกว่ามาออกกำลังกายเพื่อสร้างภาพมาถ่ายรูปอย่างเดียวไม่ใช่นะคะ
เพราะว่ามันมีโอกาสที่ได้เจอผู้แข็งแกร่งในปัตตภี
มันมี ใช่
นะครับ นี่ให้ดูเล
นี่ค่ะ
ยของแท้
นี่อ้าวเห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เมื่อเช้านี้เอง เห็นไหมคะ
นี่ครับเผอิญว่าคุณตั้นวิ่งเข้ามาไม่ทัน
เห็นไหม
เพราะอาจารย์
มาเร็วมากค่ะ อาจารย์มาเร็วมาก
ขอโทษนะ อาจารย์วิ่งธรรมดา อาจารย์วิ่งเพจ5คำว่าเพจ5 คงรู้เนาะ1
สุดยอด
กิโลเมตรวิ่งใช้เวลา5นาที
ค่ะ
ก็แสดงว่าท่านวิ่งได้แบบสม่ำเสมอมาก เราเพิ่งเริ่มที่จะเข้ามาวิ่งในวันนี้เนี่ย
ขอโทษนะคะ
ท่านเริ่ม ท่านออกตัวได้แบบนั้นเนี่ย ถือว่า โหท่านวิ่งได้คล่องมากนะครับ
ใช่ใช่
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายในการออกกำลังกายวันนี้
อือหือ
เข้าประเด็นวันนี้จะมาคุย
สวัสดีค่ะ มีคนเข้ามาแล้ว อุ๊ยขอโทษค่ะ
ครับ
วันนี้ไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ
อันนี้มือนี่แหละเพ
มือล้วนๆเพราะว่า
ราะวันนี้โอ้ขนาดอาจารย์ชัชชาติมาวิ่ง ท่านไม่มีอุปกรณ์เลยท่านก็ยังวิ่งอย่างมีความสุข
ค่ะ
นะครับ แล้วท่านจะไปทำงานต่อนะ ท่านบอกว่า
เดี๋ยวผมจะต้องไปประชุม
วิ่งวิ่ง ผมต้องไปประชุม มาวิ่งตามผมมาเลย
อืม
มาถ่ายรูปพร้อมกันวิ่งตามมาเลย นะก็เป็นนิมิตหมายที่ดี
ร้อน ขอโทษค่ะเปิดหมวก
ผมยังบอกคุยกับท่านเลยบอกว่าอาจารย์ครับเมื่อก่อนผมหนัก121โลแล้วผมก็วิ่งนี่แหละครับน้ำหนักตัวก็ลงมาได้เรื่อยๆ
ร้อน อืม
แกบอกดีนะวิ่งต่อไปวิ่งต่อไปดีมากๆเลย แล้วแกก็บอกไปประชุมแล้วแกก็วิ่งขึ้นวิ่งออกไปในสวนรถไฟเลย
อืม
ซึ่งสร้างบรรยากาศทำให้คนออกกำลังกายเยอะมากวันนี้
วันนี้แดด
ในสวนรถไฟเยอะมากขนาดแดดเปรี้ยงเลยนะไม่มีฝนเลยแต่แบบคนมาเยอะมาก
เยอะมาก วันนี้แดด วันนี้แดดแรงจริงค่ะ
ก็เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนนะครับ
ค่ะ
ก็มาแชร์ให้ฟังจะได้เนี่ยใครที่แบบว่าอยากจะนอนอุดอู้ในวันอาทิตย์อยากพักผ่อนใช่ครับพักผ่อนแต่การออกกำลังกายก็เป็นการพักผ่อนนะ ทำให้กล้ามเนื้อทำให้ระบบร่างกายเราได้กระชุ่มกระชวยแล้วก็มีเอนโดฟินเนาะ
ใช่ Endorphin อย่างเมื่อเช้าเนี่ยมาบอกตรงว่าเมื่อเช้านี่ตื่นเพราะว่า หมาที่บ้านมันตื่น พอลุกขึ้นมารู้สึก มึนหัวตื้อๆเนาะเป็นไมเกรนขึ้นมาแต่พอได้เอาเหงื่อออกอะค่ะ
หาย
มันรู้สึกสดชื่นขึ้นเนาะ
ครับ
ต้องบอกว่ามันรู้สึกสดชื่นขึ้นแหละ เพราะว่ามันมี Endorphin หลั่งเนาะ
ใช่
พอ Endorphin หลั่งทุกคนมัน <tsk> เนาะทุกคนแหละถ้าทำอะไรก็แล้วแต่กิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เนาะมันมี Endorphin หลั่งเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายเรา happy อะค่ะสดชื่นเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ มาเข้าประเด็นที่วันนี้คุยหลังวิ่ง
สวัสดีค่ะใช
EP 7 ของ Daniel เนาะกับข่องคุณตั้นโบตพีเพิ่มสินเนี่ย
อือหือ
จะมาคุยบางท่านไม่ได้ฟังเมื่อคืนแต่วันนี้มันบรรยากาศดีก็จะบอกว่า วิ่งยังไง วิ่งแบบไหนออกกำลังกายแบบไหนที่จะให้ร่างกายฟิต หรือ
อ่า
เพรียว
สวัสดีค่ะมีคนเข้ามาหลายคนแล
นะครับ ฟิตกับเพ้รียวไม่เหมือนกันเนาะจะบอกอย่างนี้ถ้าเพรียวเนี่ยก็เป็นคนที่รูปร่างสันทัด
ว ใช่ใช่ โทษนะ อืม
เขาเรียกถ้าภาษาผู้ชายก็จะเรียกผอมเกร็ง
อืม
แต่แข็งแรงนะครับเป็นผอมเกร็งแข็งแรงนั่นแหละคือหุ่นเพรียว
ค่ะ
นะครับกับอีกพวกหนึ่งก็คือฟิตมีกล้ามเนื้อมีซิกแพคมีอะไรต่างๆ
อืม
คือเพรียวไม่ใช่ว่าไม่มีซิกแพคนะมีซิกแพคแต่ไม่ได้เป็นกล้ามเนื้อที่ขึ้นเป็นลอน
อือหือ
นะครับ ก็รูปแบบการออกกำลังกายก็จะแยกกัน
อืม
ทำไมผมมาคุยเรื่องนี้ ผมสัมผัสมาทั้งสองแบบแล้ว ผมจะบอกเลย
เป็น ลองเองมาทั้งสองรูปแบบ
ผมถึงได้รู้แล้วก็ถูกต้องไม่ถูกต้องไม่รู้นะแต่ผมก็ทำให้เห็นนะปัจจุบัน
อือหือ
คือก่อนหน้านี้ในตั้งแต่ EP 1 เมื่อ2เดือนที่แล้วจนถึง EP 6เนี่ยผมเคยบอกแล้วนะครับว่า เริ่มต้นของผมเนี่ยผมหนัก121กิโล
อืม
แล้วผมก็ทำการปฏิวัติตัวเองเรียกว่า evolution เลยดีกว่า
อือหือ
ปฏิวัติเลยไม่ใช่ปฏิวัติการเมืองนะ <laughs> ปฏิวัติร่างกาย แบบสุดโต่ง วิ่งออกกำลังกายวิ่ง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 เท่านั้นวิ่งเท่านั้นวิ่งเท่านั้น
อือหือ
ผมลงมาถึง75กิโล มีซิกแพคครับ คุณภรรยาก็เห็นมีซิกแพคคุณตั้นก็เห็นว่ามีซิกแพค
อือฮึ
แต่ มันจะกลายเพรียวเพราะมัน lean เอาไขมันออกไปหมดเลยจาก121โลลงมาเหลือ75กิโลภายในระยะเวลา6เดือนกว่า7เดือน
ค่ะ
เหี่ยว ใส่กางเกงจากเอว45เนาะ ผมใส่มาเอว32
ค่ะ อา
คือใส่กางเกงขาเดฟอ่ะบางคนเนี่ยขนาดน้องๆอ่ะที่ทำงานยังบอก พี่นัท พี่ขาเล็กมาก พี่ทำไปได้ยังไงเราดีใจนะครับว่าได้ไวตอนนั้นเราก็ประมาณสัก45
อือฮึ
46เมื่อ 3-4 ปีที่แล้วเนาะเราก็
ค่ะ ค่ะ
ภูมิใจเราได้ใส่กางเกงขาเดฟแต่หารู้ไหมนะมันผอมมันเพียว แล้วมันเหี่ยว
อืม
พอเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมา โควิดขึ้นมาเราไม่ได้ออกกำลังกายแบบสุดโต่งก็เด้งกลับมา100กิโล
อือฮึ
แล้วก็รู้แล้วว่าอ๋อการทำแบบสุดโต่งแล้วก็การออกกำลังกายให้ร่างกายเพรียว มันไม่ควรจะเหมาะ กับ วัยขนาดนี้
อืม
เพราะกล้ามเนื้อมันจะไม่เกิดแล้ว
อือฮึ
เพราะด้วยอายุเยอะแล้วจะใกล้50แล้วครับเพราะหลังเมื่อก่อนเนี้ยก็บวกแล้วกันตอนนั้น45ตอนเนี้ยไปอีก
ค่ะ
3-4 ปีขึ้นมาเนี่ยก็เท่าไหร่แล้ว
อือฮึ
สิ่งที่ตามมาก็คือ พอมันไม่มีกล้ามเนื้อมันก็จะดูว่าเป็น คนแก่
อืม
ซึ่งไม่ได้นะ
เหี่ยวเหี่ยว
ไม่ได้อะเราไม่อยากเป็นคนใกล้วัย50ที่แก่
<laughs> จะเป็นอะไรที่แบบว่า
นะครับ โอ้โหมันเดินไปไหนแล้ว
ภาพลักษณ์ไม่ดูดีดูไม่โอเค
เอาอันนี้จะบอกให้ฟังว่า เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยไปเดินในห้างเนี่ย มีเด็กๆอ่ะพวกเด็กมัธยมอ่ะเดินเข้ามาคุณลุงครับโอ้โหโคตรเสียเซลล์เลยอ่ะเรียกคุณลุงแล้วอ่ะ
แต่หน้าก็ได้แล้วนะ <laughs>
ไม่เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนตอนเมื่อปลายปีที่แล้วนะแต่ปฏิวัติตัวเองเมื่อตอนต้นปีเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
มาสวนรถไฟอ่ะคุณอาครับ คุณอาเริ่มเป็นคุณอา เริ่มเป็นคุณอา
มโนไปเอง <chuckles>
ไม่มีคนมาทักเรียกคุณอา
อืม
ต่อไปแล้ว <laughs> มันก็คงไม่ถึงคุณพี่หรอกแต่คุณอาก็ถือว่าเป็นวัยที่เรายังพอรับได้
ไม่ให้ปลาทูเรียกนะคุณตา <chuckles>
<laughs> ทีนี้ ที่บอกไงครับว่าการออกกำลังกายแบบไหนถึงจะได้หุ่นฟิตการออกกำลังกายแบบไหนถึงจะได้หุ่นเพรียว
ค่ะ
ถ้าหุ่นเพรียว คุณอัด cardio อย่างเดียว cardio คืออะไรคุณแม่บอกหน่อย
cardio ก็คือ แหมโยนทฤษฎีไม่ได้ตั้งหลักเลย เอาเป็นว่า cardio ก็คือการลดไขมันเนาะการดึงไขมันจากร่างกายไปใช้ ให้ได้มากที่สุด นะคะ
ผมเสริมอย่างนี้
อืม
การออกกำลังกายแบบ cardio คือการออกกำลังกายแบบ dynamic ต่อเนื่องแบบ long time
อืม
นะครับ
เอาภาษาไทย
ภาษาไทยก็คือ
อืมเอาภาษาไทย
การออกกำลังกายต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานๆ
อืม
เช่น
ใช้แรงเยอะ
วิ่ง ไม่จำเป็นต้องเยอะมากแต่วิ่งต่อเนื่อง
ๆอืม
เกิน1ชั่วโมงขึ้นไป
ค่ะ
ซึ่งร่างกายก็จะดึงเอาพลังงาน
ค่ะ
ดึงเอากรดอะมิโนในกล้ามเนื้อแน่นอนมันดึงไขมันไปใช้พลังงาน step แรกแล้ว
ก็คือโปรตีนในร่างกายล่ะค่ะ
นะฮะ
อืม
ดึงพลังงานไปใช้ตรงนี้ขึ้นมา
ค่ะ
นั่นคือเหตุผลนี่คือเห็นภาพง่ายๆจะบอกให้ฟัง พี่ตูนบอดี้สแลม
อืม
ที่เรารู้จักกัน วิ่งเป็นพันๆกิโลวันหนึ่งวิ่ง30กิโลวันหนึ่ง40กิโลต่อเนื่องเป็นเดือนๆและปัจจุบันก็ยังวิ่งมีไหมครับที่จะเป็นหุ่นมีซิกแพคมีกล้ามมีหัวไหล่ เพราะมันถูกดึงนั่นแหละเขาเรียกว่าหุ่นเพรียว
อืม
ซึ่งตอนที่ผมทำแบบนั้นน่ะที่วิ่ง half marathon วิ่งมาราธอนเนี่ย วิ่งวันละ2ชั่วโมง3ชั่วโมงเนี่ย
ก็จะได้แบบนั้น
เพรียวก็จะได้แบบนั้นมีครับมีซิกแพคเหมือนกันแต่คุณต้องถอดเสื้อ
อืม ค่ะ
ให้เห็นซิกแพคแต่ตอนนั้นก็เหี่ยวด้วยนะครับ อันนั้นเขาเรียกแบบเพรียวก็คือการออกกำลังกายแบบ cardio หรือการออกกำลังกายที่ใช้พลังงานและใช้ระยะเวลานานต่อเนื่อง
อือฮึ
นะครับ การออกกำลังกายให้ฟิตเพื่อจะได้มีกล้ามเนื้อ แล้วถ้าทำอย่างสม่ำเสมอซิกแพคมาหาคุณแน่ๆ ก็คือการออกแบบ weight training
อือฮึ
และผสมผสานด้วย slow cardio
อือฮึ
ผมจะบอกแบบนี้
ค่ะ
เช่นอะไร weight training ไม่จำเป็นนะครับคำว่า weight training ต้องไปยกน้ำหนักไม่ใช่
อือฮึ
weight training ต้องเข้าฟิตเนสเสมอไม่ใช่ weight training คือการใช้ body กล้ามเนื้อของเราเนี่ย ได้ออกกำลัง
อืม
เช่น วิดพื้น plank
ค่ะ
คงรู้นะเกร็งกล้ามท้องอ่ะ
ค่ะ
plank sit up แต่ต้องมีจำนวนยกนะครับ ไม่ถึงจำนวนเซตนะเซตผู้ชายจะลอกไปเรียกเป็นยก
เซต อืม
จำนวนเซตเพราะถ้าคุณบอกว่าคุณวิดพื้น20 หนึ่งครั้ง ได้ครับคุณได้ออกกำลังกายคือกล้ามเนื้อเริ่มรู้แต่กล้ามเนื้อยังไม่ได้ใช้ต่อเนื่อง
ยังไม่
เพราะฉะนั้นควรจะต้องทำอย่างน้อย
แข็งแรง
2-3 เซต
อือฮึ
นะครับ 2-3 เซต planking 1 นาทีพัก ทำสัก 2-3 เซต เนี่ยคือการได้ weight training body weight ก่อนนะครับถ้า weight training อาจจะต้องไปยกน้ำหนักใครมีดัมเบลก็ยกไป
อืม
เล่นอย่างเงี้ยประมาณครึ่งชั่วโมง
อือฮึ
นะครับ และ
ค่ะ
ค่อยมา cardio
อืม
เพราะอะไรอันนี้ภาคทฤษฎีเลยผมไปเรียนรู้มาแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในโรงยิมเขาก็บอกเพราะเขาเนี่ยกล้ามเบิ่มเลยสวยมาก วิธีการคือเขาเล่น weight training ก่อนเขาก็ยังบอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมายก weight เข้าห้องฟิตเนสอย่างเดียวอย่างที่บอกทำ weight body weight ก็ได้อย่างที่บอก
ค่ะ
นะครับ ดึงข้อก็ได้อย่างเมื่อเช้าเนี่ยผมก็ดึงข้อวิดพื้น sit up อะไรอย่างนี้ ครึ่งชั่วโมงเพื่ออะไร เพื่อให้ growth hormone อย่างที่คุณตั้นบอกที่ว่าฮอร์โมนทุกอย่างมาจาก
ทำงาน โปรตีนใช่ค่ะ
โปรตีน แต่ไม่ได้ดึงมาใช้นะครับเขาหลั่งออกมาให้ร่างกายเราเนี่ยพร้อมที่จะเขาเรียกอะไร ก็เราก็รู้ว่าการเจริญเติบโตของเราเนี่ยมาจาก growth hormone
ใช่แล้วยิ่งคนออกกำลังกายอายุมากๆเนี่ยเขาจะไปซ่อมแซมค่ะ
นะฮะ
ไปซ่อมแซม
growth hormone ออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ครึ่งชั่วโมง แล้วก็มา cardio
อืม
ไม่จำเป็นต้อง cardio แบบ long เอกแบบโหวิ่ง1ชั่วโมง2ชั่วโมงนะอันนั้นน่ะเขาจะดึงกรดอะมิโนที่อยู่ในกล้ามเนื้อเนี่ย
ไปใช้
เราไปใช้
ให้หมด
แล้วมันจะผอมเกร็ง
อืม
คือมันจะผอมลงมากล้ามเนื้อมีครับแต่ผอมอะ
คือมีแต่ว่าน้อยกล้ามเนื้อจะน้อยเพราะว่ามันจะถูกชั้นไขมันชั้นกล้ามเนื้อของคนน่ะ muscle ของคนเนี่ยก็คือมันจะประกอบไปด้วยกล้ามเนื้อหลักๆเนาะ
ใช่
มีชั้นผิวหนังแล้วชั้นไขมันก่อน
ใช่
นะคะแล้วก็ชั้นผิวหนังแต่ถ้าเกิดว่าเรา lean เนี่ยเดิมเนี่ยเราจะมีไขมันอยู่ค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การ lean มันจะดึงไขมันออกไปแต่ว่ากล้ามเนื้อของเรามันยังอยู่คงเดิมอะ พอมันคงเดิมปุ๊บมันไม่ได้มีการเพิ่มเพราะฉะนั้นจะดูว่าหนังที่เราเคยเต่งตึงจากที่มีชั้นไขมันเนี่ยมันจะเหี่ยวลงเพราะกล้ามเนื้อมันเหลือน้อยไขมันมันหายไปเพราะฉะนั้น
ใช่ ใช่
ผิวหนังอะเนาะมันก็จะดูย่นๆดูย้อยๆอันเนี้ยค่ะสำหรับคนที่เคยมีรูปร่างที่ใหญ่มาแล้วแล้วก็ลีนเอาพวกไขมันพวกนี้ออกไปแต่ไม่เติมเต็มในเรื่องของกล้ามเนื้อ มันจะดูเหี่ยวดูผอมดูเพรียวเนาะจะไม่ใช่คำว่า
หนังย่นอ่ะ
มันจะมีหนังค่อนข้างย่นนิดหนึ่งเพราะว่ามันเคยตึงจากการที่มีชั้นไขมันมาก่อนนะคะอันเนี้ยภาพเห็นภาพเนาะ
แต่ถ้า ก็ กำลังจะบอกว่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณวิ อะไรนะ
วิจพร
วิยาพร
วิริยพรนะฮะ
วิริยาพรนะคะถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยนะคะ
ผมกำลังจะบอกว่า ตอนนี้ผมหันมาออกกำลังกาย แบบฟิต
อืม
ก็คือมี weight body แล้วก็มี slow cardio
ค่ะ
แต่ยังติดนิสัย
ค่ะ
slow cardio นะจะบอกว่าผมนับที่ cardio แบบการวิ่งแล้วกันนะ
อืม
cardio เนี่ยที่เขาแนะนำว่า slow cardio เนี่ยควรจะออกเป็นวิ่งเนี่ย โซน2ก็อยู่ประมาณ
เหรอ
90กิโล90 pace 9 pace 10อะก็คือประมาณ9นาที9นาทีต่อ1กิโลเมตรเนี่ยวิ่งเนี่ย
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันติดนิสัยจากการวิ่งเคยวิ่งมาราธอนวิ่ง half มาเนี่ยผมยังติดอยู่วิ่ง โหจะเรียกว่า โซน4โซน4โซน5เลยอะ
อืม
ก็คือวิ่ง pace ประมาณ pace 6 pace 5 pace 6เลยอะ เมื่อเช้าเนี่ยโอ้โหอาจารย์ชาติชาติเนี่ยวิ่ง pace 5เนี่ย
วิ่งไม่ทันนะคะสตาร์ทแล้วโอ้โห
ผมก็เลยต้องปรับตัวเองเลยตอนเช้าแต่ไม่ได้วิ่งกับท่านเป็นกิโลอะไรขนาดนั้นนะ
คือตามอาจารย์ไม่ทัน ค่ะอ้าวขอโทษ
ฮะไม่ได้วิ่งเป็นกิโลอะไรขนาดนั้นวิ่ง วิ่งวิ่งเพื่อจะได้คุยกับท่านหน่อยนะครับกลับมาที่นี่ดีกว่า
ขอโทษ <chuckles>
กลับมาที่วิ่งออกกำลังกายแบบฟิตเนี่ย
อือฮึ
พอมี weight body เสร็จแล้ว slow cardio เสร็จเนี่ย
ค่ะ
slow cardio เนี่ยประมาณสัก40นาที อย่างเมื่อเช้านี้ผม
อา
weight body เสร็จผมก็วิ่งกะจะวิ่งสักนี่เลยอ่ะจะวิ่งสัก 8-9 โลเลยเนี่ย
อือฮึ
แต่มันวิ่งโซน3โซน4เนี่ยไม่ได้ก็ต้องทอนลงมา
อือฮึ
ก็จบไปที่ผมวิ่งได้ประมาณสัก5โลกว่าที่40นาทีเอาเท่านี้ เพราะตอนเช้าเนี่ยเราใช้กล้ามเนื้อไป
อือ
เดี๋ยวมันจะกลายมันจะดึงกรดอะมิโนในกล้ามเนื้อเนี่ยไปใช้
มันจะสลายไขมันสารสลายกล้ามเนื้อกล้าม
สลายกล้ามเนื้อไปด้วย
เนื้อสลายใช้คำผิดกล้ามเนื้อสลายค่ะ
นะครับ ก็เป็นรูปแบบการออกกำลังกายนะครับ แล้วบอกได้เลยว่าด้วยวัย50เนี่ยผมมีอาหารเสริมผมต้องกิน
คือมันร่างกายมันสร้างไม่พอต้องบอกอย่างงี้คือการกินเข้าไปของเราอะเราดูแล้วว่าร่างกายเราอะ เขาเรียกอะไรมื้ออาหารของเรามันไม่เพียงพอ
มันไม่พอ
มันไม่พอกับการที่จะเอาไปใช้เอาไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่มันสลายไปเพราะฉะนั้นเนี่ยคือต้องบอกว่าทุกคนน่ะค่ะต้องพยายามหาเนาะหาเติมโปรตีนเข้าสู่ร่างกาย
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่าก่อนหน้าเนี้ยพวกเราเนี่ยไม่เคยสนใจเนาะไม่เคยสนใจว่าการกินอาหารหรือการที่ทานอาหารให้พอในส่วนของโปรตีนเนี่ยเพียงพอเพราะฉะนั้นมัน
ใช่
lean ไปอะคือเราลดอาหารเราลด carb เราลดลดแป้งลดน้ำตาลก็จริงแต่กล้ามเนื้อมันไม่ได้เพิ่มขึ้นด้วยร่างกายเรามันไม่ได้สร้างขึ้นเองโดยธรรมชาติไม่เหมือนตอนเด็ก
ใช่ครับ
เพราะว่าวัยเด็กเนี่ยมันเป็นวัยที่เจริญเติบโต
คือ คือกำลังจะบอกว่า
อืม
โปรตีน คือเรียนมาตั้งแต่ประถมจนปัจจุบันเนี่ยโปรตีนซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
ใช่
โปรตีนทำให้
กล้าม
มีพละกำลังกล้ามเนื้อแข็งแรง
อืม ใช่
และยิ่งวัยสูงอายุก็รู้อยู่ว่า กล้ามเนื้อเป็นสิ่งสำคัญในการพยุงร่างกาย
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ายิ่งอายุเยอะระบบการดูดซึมสารอาหารมันน้อย
ค่ะ
ก็ต้องสรรหาที่จะต้องเราต้องขวนขวายอะที่จะหาอะไรมาเสริมร่างกายให้มันเข้าโดยตรง
อืม
ผมบอกตรงๆผมกับภรรยาเนี่ย ผมทานโปรตีนเสริมโบตาพีที่เป็นแคปซูล
ค่ะ
นะครับ
เนื่องจากว่า
มันดูดซึมได้ 100%
มันดูดซึมได้เลยโดยที่ไม่ต้องมาสนใจว่าเราสองคนเนี่ยมีการดูดซึมที่ดีหรือเปล่าบางคนมีการดูดซึมที่ดีเพราะว่าลำไส้แต่ละคนก็ทำงานได้ประสิทธิภาพไม่เหมือนกัน
ใช่ ระบบเผาผลาญเร็วก็ดูดซึมได้เร็วถ้าบางคนดูดเผาผลาญน้อย
อืม ใช่ ก็ดูดซึมได้น้อย
ได้แต่ตัวนี้ทำไมถึงกล้าพูดว่ามันดูดซึมได้เร็วเพราะ วิธีการที่เขาได้มาสารสกัด โปรตีนสกัดจากธัญพืชเนี่ยผ่านกรรมวิธีแบบไฮโดรไลซิสคือสกัดเย็น
Hydrolysis ค่ะ อืม
นะครับถ้าท่านสงสัยไฮโดรไลซิสยังไง
ลองไป search ดูค่ะ
ท่านลองไปดูก็ได้ครับ นี่คือนวัตกรรม ของระบบการสกัดสารอาหาร นะครับที่โบเตอร์พี
ที่ใช้ได้ 100% จริงๆเนื่องจากว่าไอ้คำว่า
ครับ
Hydrolysis เนี่ยมันเป็นการสกัดเย็นซึ่งมันจะรักษาคุณค่านะคะรักษาคุณค่าของสารอาหารในโปรตีนในถั่วนะคะธัญพืช 100% ที่บอกนะคะว่า พอมันรักษาคุณประโยชน์เนาะได้ครบแล้วก็สามารถเอาไปใช้ได้เลยเนี่ยมันก็เลยทำให้
ใช่ ไม่ต้องกังวล
ร่างกายเรารับประโยชน์ได้เต็มๆ
ไม่ต้องกังวลว่าใครแพ้ถั่วห้ามกิน
เนาะ อืม
เพราะเขาก็สกัดเอาสารที่มันแพ้ออกไปด้วย
สาร ตัวแพ้ออกจะบอกว่าคนที่แพ้ถั่วอันนี้ประสบการณ์โดยตรงเนาะ
นะครับ
มีน้าท่านหนึ่งเนาะเขาแพ้ถั่ว แพ้ถั่วแบบรุนแรงเลยถ้ากินถั่วต่อเนื่องสัก
จะเริ่มเลยปากเปิกพอง
3 วัน จะมีปะ
เป็นพิษลมพิษอ่ะ
มันจะมีปัญหาในเรื่องของร่างกายชัดเจนแล้วก็ต้อง
แต่เขาไม่เป็น
แต่ต้องนอนโรงพยาบาลซึ่งก็ให้ทาน
ทานมา3 เดือนแล้วใช่ป่ะ
มา3เดือนแล้วยังไม่มีอาการเป็นน้าค่ะเป็นน้าโดยตรงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยกล้าการันตีอะค่ะว่า
ไม่เป็น เป็นน้าสาวเลยครับเป็นน้าสาวของคุณตั้นเลย
เออคนแพ้ถั่วก็กินได้ นะคะก็กินได้เพราะกินต่อเนื่องมา3เดือนแล้วไม่มีอาการอะไรเลย
ก็ กำลังจะบอกว่าการออกกำลังกายแบบเพรียวการออกกำลังกายแบบฟิตดีทั้งสองแบบแหละครับทำให้ร่างกายเราแข็งแรง
ขึ้นอยู่กับคุณมีปัญหาตรงไหน
คุณ แล้วคุณชอบแบบไหน
ต้องบอกก่อนว่าเอาปัญหาตั้งต้นเนาะ คุณมีปัญหาคุณมีรูปร่างที่ไขมันมันค่อนข้างเยอะ
ใช่
คุณต้องลีนออกก่อนค่ะ
ใช่
ต้องลีนออกก่อนพร้อมกับเสริมและสร้างมันเพิ่มเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นทำควบคู่กันไป
ใช่
คนไหนต้องการลีนมาก cardio ให้เยอะ
ใช่
weight training ก็ต้องทำคู่กันไปแต่ในปริมาณส่วนหนึ่งแต่ถ้าคนไหนที่มีกล้ามเนื้อ เขาเรียกว่าอะไร lean อยู่แล้วแต่ต้องการเสริมกล้ามเนื้อให้ทำ weight training ให้มากขึ้น นี่แหละค่ะก็คือไปปรับจูนเอาให้ตามเขาเรียกอะไรตามบุคลิกภาพของตัวเอง
อ่า
เนาะ
เดี๋ยวข้างหน้าจะมาคุยทฤษฎีเกี่ยวกับว่า ส่วนไหน
อืม
ที่อ้วนก่อนและส่วนไหนที่ออกกำลังกายแล้วมันจะลดก่อน
ลดก่อน อา
ที่เคยเป็นทฤษฎีเหมือนกับ คนนอนหงายตอน
นอนคว่ำนอนหงาย
อ้วน คนนอนหงายตอนอ้วน คนนอนคว่ำตอนกำลังจะผอม
อา
มันจะผอมส่วนไหนก่อน
มันเป็นยังไง
ดูมันน่าสนใจเนาะ
มันเป็นยังไง
เดี๋ยว
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่บอก <chuckles>
ไม่รู้บอกไม่ได้เพราะว่า เดี๋ยวไม่มาดูกันไม่มาคุยกัน
เดี๋ยวรอบหน้ามาแชร์ให้ฟังนะคะถ้าใครสนใจก็ลองเข้ามาดูนะคะใน
นะครับ
ทั้งเฟซบุ๊กนะคะ ช่องต้านิสากร แล้วก็ในท่า
ครับ
TikTok นะคะ
สวัสดีครับคุณสุพลเดี๋ยวมีโอกาสได้มาคุยกันครับ
ก็ อยากจะมาแชร์ค่ะ อยากมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่ามันมีประโยชน์กับบางท่าน บางท่านก็เคยอาจจะเรียนรู้แล้วก็เอาประสบการณ์ของเราสองคนนะคะ ลองไปปรับจูนใช้กับตัวเอง
อย่าเชื่อผม ขอให้ลอง
<chuckles>
ถ้าเชื่อผมเดี๋ยวก็จะหาว่าผมเป็นพ่อหมอผมไม่ใช่แต่อยากให้ลอง
ลองด้วยตัวเองค่ะ
ครับแล้วจะมัน
คือ สิ่งไหนที่ทำด้วยตัวเองอะ มันจะรู้และมันก็จะ เขาเรียกอะไร
เนี่ยแหละครับก็ถึงได้มาคุยได้อะเพราะทำเองอะถึงได้รู้
ใช่ เพราะ ได้รู้แล้วก็ได้ประสบการณ์
ทำแบบทั้งผิดทาง
ถูกทาง
ถูกทางลองมาหมดอะถึงได้มาแชร์กัน
ก็ลองดูค่ะ
เดี๋ยวข้างหน้านะครับ
ครั้งหน้าเนาะ
อันนี้เริ่มหิวข้าวแล้วใกล้เที่ยงแล้วจะได้ไปรับลูกด้วยนะครับ
<chuckles> โอเคค่ะเดี๋ยว
โอเคครับผมเดี๋ยวได้เจอกันนะครับ
วันอื่นนะคะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ